โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2หลังจากที่ทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ร่วมมือกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ ชาวบ้าน รวมทั้งอาจารย์ชวัฒน์หนูทอง ปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรกรรม ลงพื้นที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาการทำนาแล้วยิ่งจน ยิ่งเป็นหนี้ให้กับชาวบ้าน บางคูตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ซึ่งสาเหตุหลักก็คือ ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปกับสารเคมีปราบแมลงและวัชพืชที่มีราคาค่อนข้างสูง ซ้ำร้ายยังส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวต่อตัวเกษตรกรเองด้วย เตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟ นวัตกรรมที่มาจากภูมิปัญญาของคนไทย อาจารย์ชวัฒน์หนูทองทำให้ได้น้ำส้มควันไม้ต้นทุนต่ำนำไปใช้แก้ปัญหาการซื้อสารเคมีมาใช้ ผ่านไปหลายสัปดาห์ วันนี้เราลองมาดูกันว่าเกษตรกรที่บ้านบางคูมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไงบ้างครับ
และตอนนี้เจฟฟรีย์ก็อยู่ที่นาข้าวของเกษตรกรที่ได้นำนวัตกรรมน้ำส้มควันไม้ไปใช้ในการไล่แมลงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าข้าวก็งอกงามดีทุกกอเลยครับ หลังจากที่นำน้ำส้มควันไม้มาใช้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างครับ
ก็ลดต้นทุนครับลดต้นทุนได้เยอะเลย
ชีวิตดีขึ้นไหมครับ
ครับดีขึ้นครับ คือก็สุขภาพเราก็ คือดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยเป็นอะไร คือก็
คือไม่ต้องมาใช้สารเคมีแล้วใช่ไหมครับสุขภาพก็ดีขึ้น
ครับ ดีขึ้นครับ
หลังจากที่ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขลงมาช่วยแก้ปัญหาเห็นได้ชัดเลยว่า เกษตรกรที่บ้านบางคูกำลังเดินมาถูกทาง แสงสว่างของการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกำลังเกิดขึ้นที่นี่ โดยนวัตกรรมเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟชิ้นนี้นั่นเองครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่ได้สาธิตในเรื่องเกี่ยวกับเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟนะครับมีชาวบ้านเขาสนใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราสาธิตแล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านสนใจมากๆเลยพอเขาพบว่ามันมีทางเลือกใหม่ที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยแล้วทำให้ลดต้นทุนการผลิตลงเนี่ยเขาสนใจทั้งมาสอบถามว่ามีแบบไหมจะสร้างเองก็มีหรือจะติดต่อมาบอกให้เราสร้างให้ซึ่งเรา ก็เสนอไปทั้งสองแบบนะครับในการต่อยอดเนี่ยนะฮะผมคิดว่าการที่เราจะใช้น้ำส้มควันไม้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องมีการผสมผสานเพิ่มเติมเราอาจจะพยายามพัฒนาให้สามารถผลิตน้ำส้มควันไม้ได้มากขึ้นใช้เวลาสั้นลงหรือใช้วัสดุได้หลากหลายขึ้นเช่นใช้หญ้าก็ได้ใช้แกลบก็ได้ใช้เศษฟางข้าวก็ได้ตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องไปหากิ่งไม้นะครับตัวนี้
และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนพึ่งพาอบตบางคูจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งที่นี่นะครับทางจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขก็ได้เข้ามาแล้วก็ช่วยแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆครับ จากวันนั้นที่ทางจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขเข้ามาที่พื้นที่แห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ
ในพื้นที่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเลยนะครับทั้งเรื่องผักทั้งเรื่องสถานที่ภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยก็สวยงามขึ้นแล้วก็เมื่อเร็วๆก็มีคณะดูงานเข้ามาดูหนึ่งคณะแล้วครับ
และหลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟนะครับชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนแปลงไงครับ
เขาก็สามารถนำนวัตกรรมใหม่นะน้ำส้มควันไม้เนี่ยสามารถไปใช้ในครัวเรือนแล้วก็ใช้ในเรื่องของกระบวนการปลูกผักนะครับแล้วก็ยังได้ทั้ง ถ่านคุณภาพดีก็คิดว่าการปลูกผักที่มันพวกเรารวมตัวกันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเริ่มต้นในเฟสต่อไปเนี่ยตอนฝนลงแล้วเนี่ยก็จะได้คิดว่าทั้งงบประมาณที่ได้สนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยก็จะมาช่วยเติมเต็มให้กลุ่มเราได้เดินทำกิจกรรมกันต่อเนื่องนะครับ
ทุกวันนี้ที่ศูนย์สาธิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนพึ่งพาขององค์การบริหารส่วนตำบลบางคูที่นี่เปรียบเสมือนคลังความรู้ของเกษตรกร ซึ่งทีมงานได้จัดทำข้อมูลและเตาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟเตาต้นแบบไว้ ชาวบ้านในชุมชนที่สนใจเข้ามาศึกษารายละเอียดแล้ว สามารถเอากลับไปทำใช้เองที่บ้านได้ทันที โดยวัสดุอุปกรณ์นั้นก็หาได้ไม่ยากในชุมชน
หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับเราได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำส้มควันไม้มาใช้ครับมีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
ลดต้นทุนได้เยอะค่ะ แล้วแมลงป้องกันแมลงได้
ทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนจ้ะเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนเราไม่เคยแบบได้ขายได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าแมลงมันกวน แล้วพอมามีศูนย์เรียนรู้ของตำบลบางคูเป็นเตาเผาน้ำส้มฟันไม้เราก็ ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มดีกว่าเมื่อก่อนนะ
และวันนี้นะครับภารกิจในการสร้างความสุขให้กับชุมชนบ้านบางคูจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับทางโตโยต้าคนจริงสร้างสุขก็ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่กลับมามีความสุขได้อย่างยั่งยืนอีกครั้งหนึ่งครับ